เพื่อนๆ วันนี้เขาจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆถามว่าสมุนไพรใช้ทำอะไร และพลังชีใช้ทำอะไรได้บ้าง เรามารอดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้ว่าสองสิ่งนี้มันสำคัญยังไงแล้วก็ใช้อย่างไรบ้าง ไพรใช้ทำอะไรได้บ้าง เรามาดูตัวอย่างกันเลยเนาะตัวสมุนไพรเนี่ยใช้ในการผลิตยาพลัง status เนาะ ซึ่งตัวพลัง status เนี่ย พลังยา status เนี่ยเราจะใช้ up ตัวผู้ติดตามให้มี status แบบเพิ่มระดับมากขึ้น ใช้ในการต่อสู้กับตัวร้าย คือตัวร้ายในเรื่องราวที่เราต้องต่อสู้เนาะ เช่นพวกศัตรูพวกอะไรแบบเนี้ย ถ้าเรา up เยอะๆเนี่ย เราจะสู้ชนะเขาได้มาก ตัวอย่างในการผลิตยา status ใช้ up ระดับผู้ติดตาม โดยใช้ตัวสมุนไพรที่น้องๆถามเนี่ยมาเป็นตัวผลิตเนาะ ส่วนรายละเอียดย่อยในการทำหรือการสร้างเนี่ย เดี๋ยวพี่จะทำคลิปย่อยให้น้องๆดูอีกคลิปหนึ่งเนาะว่าเป็นยังไง ตัวพลังชีเนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้างเนาะในเกมหวนคืนสู่ต้าชิง เขาจะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูกันนะว่าทำอะไรได้บ้าง เอ่อ พลังชีเนี่ยจะใช้สำหรับเรื่องราวเนาะ ในเกมเนี้ยตัวพลังชีเนี่ยสำคัญมากนะ เพราะว่าในการเล่นเรื่องราวแต่ละเรื่องราวถ้าเรามีพลังชีเยอะเนี่ยเราจะต่อสู้ได้มากขึ้น เอาชนะศัตรูได้มากขึ้นเนาะ โดยเฉพาะศัตรูตัวย่อยๆ เดี๋ยวเขาจะมาสาธิตตัวอย่างของศัตรูตัวย่อยในการต่อสู้ให้ดูเนาะ มาดูกันเลย นี่เขาทำการกดเริ่มแล้วเนาะ ให้เพื่อนๆสังเกตตอนต่อสู้ดูเนี่ย ถ้าพลังชีเยอะเนี่ย เราจะสู้ได้ง่ายมาก เก็บได้รวดเร็ว แล้วก็ชนะได้เร็วด้วย ช่วงตอบคำถาม เอ่อ ต้องขอขอบคุณน้องมะลิมากนะคะ ที่ถามคำถามว่าพลังชีกับสมุนไพรใช้ทำอะไรได้บ้าง ซึ่งมันเป็นไอเดียที่ดีมาก มันทำให้พี่ได้มีหัวข้อที่จะทำได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ ส่วนน้องๆคนไหนที่ ถามแล้วแล้วพี่ไม่ได้นำขึ้นหรือว่าอะไรยังไงก็ไม่ต้องเสียใจไปเนาะ ยังไงพี่ก็จะรีบพยายามตัดคลิปหรือทำคอนเทนต์ให้มากขึ้น เพื่อที่จะได้นำเสนอหรือตอบคำถามน้องๆได้มากขึ้นเนาะ ถ้ามีอะไรที่ต้องปรับปรุงหรือแก้ไขก็น้องๆสามารถแนะนำได้ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะ ขอช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องเขาให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ